ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
ภูมิธรรมบอกบังเกอร์ต้องติดพัดลมให้นะ ไม่งั้นอยู่ไม่ได้ โอ้โห นี่เหรอความคิดของ ท่านรักษาการนายก มึงยังมาติดพัดลมให้มึงกะจะให้เขานอนอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนเลยใช่ไหม มึงไม่ติดแอร์ไปเลยล่ะ นะ มึงไม่ติดแอร์ นะฮะ โอ้โห 3,000 BTU ไปเลยล่ะ ความคิดอะไรวะเนี่ย นะ โอ้โห จะให้ติดพัดลมในบังเกอร์บอกอยู่ไม่ได้อย่างนี้อยู่ไม่ได้ บังเกอร์เขาเอาไว้อยู่ชั่วคราวหลบชั่วคราวท่านผู้ จะเรียกมันว่าอะไรดีวะบังเกอร์ นะ เขาไม่ได้อยากไปอยู่ในนั้นหรอกเขาไม่ได้อยากไปอยู่เขาไม่อยากไปนอนไปกินอยู่ในนั้นทั้งวันทั้งคืนนะครับ เขาเอาไว้หลบ หลบปุ๊บแล้วก็ออกมา เสียงระเบิดอะต้มต้มต้ม มึงกะให้อยู่ยาวเลยใช่ไหม ความคิดแบบภูมิธรรมโอ้ย มึงกะนี่แบบให้เขาใช้ชีวิตอยู่ในบังเกอร์เลยใช่ไหม ฮะ โอ้ดีไม่สร้างห้องน้ำในบังเกอร์ไปด้วย นะ โอ้โห มึงก็ต่อไฟต่ออะไรเข้าไปอีก นะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเลยว่าท่านผู้ชมเว้ย นะ คือ เขาพัดได้นะเขาพัดได้เขาถ้าร้อนเขาก็พัดเขาวีได้ นะครับ นะเขาหลบแป๊บเดียวแล้วเขาก็ออกมาก็ต้องมาหาข้าวกินมาหาน้ำกินมาเข้าห้องน้ำ หลบแป๊บเดียวนะไม่นานหรอก นะครับพอเสียงระเบิดมันสงบแล้วเขาก็ออกมานะนี่มึงจะล่อติดพัดลมเลยเหรอ มันมีบังเกอร์ที่ไหนในโลกมันติดพัดลมมั่งวะบังเกอร์แบบเนี้ยไม่ใช่บังเกอร์แบบ ไอ้ใต้ดินนะที่เป็นแบบฝรั่งอะนะมันจะมีของสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่างอะบังเกอร์แบบใต้ดินฝรั่งอะ ขนาดบังเกอร์ที่ เนี่ย ประเทศอะไรวะที่คนไทยไปทำงานเป็นแรงงานอยู่อะนะอิสราเอลอะนะมันยังไม่มีบังเกอร์เลยมันยังไม่มีพัดลมเลยมันก็เป็นแค่บังเกอร์หลบภัยนี่แหละ โอ้โห นะครับนี่มันกะล่อติดพัดลมเลยมึงนะ ไหนแล้วไหนๆมึงก็ติดแอร์ไปซะ ให้อยู่สบายซะเอาเตียงที่นอนเอาไปปูซะ นะเอาทีวีเอาไปติดไปติดด้วยนะเอาทีวียัก 30-40 นิ้ว เอาไปติดด้วยจะได้นั่งดูทีวีสบายในนั้นแหละ บังเกอร์นะไม่ใช่รีสอร์ทมึงจะให้ติดพัดลมติดอะไรโอ้ รีสอร์ทติดพัดลมมาท่านผู้ชม นะ ห้องพัดลม นะถ้าดีหน่อยก็ติดแอร์ <laughs> มึงคิดว่าบังเกอร์เป็นรีสอร์ทได้ไง โอ้ยมันอยู่ไม่ได้ไงไอ้ภูมิธรรมนั่นแหละมันอยู่ไม่ได้คนเดียวนั่นแหละ ก็เลยมันให้ติดพัดลม ติดสบายเกินไง
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ